สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาเฉลยการบ้านนะ การบ้านของเรามีอยู่ 3 ข้อ มาดูข้อที่ 1 กันเลย ก็คือตัวโบรอนไนไตรด์นะคะ โบรอนไนไตรด์เนี่ยมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบอยู่ 2 ชนิดก็คือโบรอน อยู่หมู่ไหนเอ่ย โบรอนอยู่หมู่ 3 ไนโตรเจนอยู่หมู่ไหน อยู่หมู่ 5 ลำดับขั้นในการที่จะหาเอา สูตรโครงสร้างของลิวอิสนะคะ มันก็จะมีลำดับขั้นอยู่เด็กจำได้ไหมมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ มีทั้งหมด 6 ขั้นตอน ก็มาเริ่มตั้งแต่ขั้นที่ 1 เลย ขั้นที่ 1 ก็คือหาวาเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ ก็มาดูนะขั้น 1 วาเลนซ์อิเล็กตรอนมีค่าเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องมาดู วาเลนซ์อิเล็กตรอนของแต่ละตัวเอามารวมกันนะ ก็โบรอนอยู่หมู่ 3 เพราะฉะนั้นวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 3 อิเล็กตรอนนะคะ ไนโตรเจนอยู่หมู่ 5 ไนโตรเจนอยู่หมู่ 5 อิเล็กตรอนของเขาก็มี 5 อิเล็กตรอนรวมกัน แต่ เอามารวมกันก็ได้เท่ากับ 8 อิเล็กตรอนนะคะ หลังจากนั้น ขั้นตอนที่ 2 เลือกอะตอมกลาง อะตอมกลางมักจะเป็นอะตอมที่มีน้อยจำนวนน้อยที่สุด แต่เผอิญมันมี EB กับ N อย่างละ 1 เพราะฉะนั้น ไม่มีอะตอมกลางนะคะ 2 ตัวนี้จะมาเกิดพันธะกันมี B 1 ตัว N 1 ตัวเขียนไว้ หลังจากนั้นใส่อิเล็กขั้นที่ 3 ใส่อิเล็กตรอน 1 คู่ระหว่างอะตอมกลางกับอะตอมด้านข้างเพราะมีกัน2ตัว เพราะฉะนั้นใส่อิเล็กตรอน 1 คู่ ขั้นที่ 4 ขั้นที่ 4ทำยังไงนะ ใส่อิเล็กตรอนด้านข้างให้ครบ 8 เริ่มที่ N นะ ตอนนี้ N มี 2 ละ มี 2 ตัว 1 2ครูขอเก็บปากกานะ มี 2 1 2 นะ 3 4 5 6 7 8 N ครบ 8 ละ N ครบ 8 ละ มาดูโบรอนบ้าง โบรอนอยู่หมู่ 3 ตามกฎออกเตต ตามกฎออกเตต ตามกฎออกเตตนะ โบรอน ต้อง ครบ 6 อิเล็กตรอน เพราะมันอยู่หมู่ 3 เป็นข้อยกเว้นนะคะ แต่ตอนเนี้ยเรามาดูซิ ตอนนี้จำนวนอิเล็กตรอนรอบทั้งหมดที่เราใช้ไปกี่ตัวแล้ว 1 2 ใช้ไป 8 เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเราหมดแล้วนะคะ ของโบรอนครบยัง ของไนโตรเจนแน่นอนครบ 8 รอบไนโตรเจนครบ 8 แต่ถามว่าของโบรอนเนี่ยครบ 6 หรือยัง ยังไม่ครบนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ครบ เราก็ต้องมาขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่ถัดไปก็คือถ้ามีอิเล็กตรอนเหลือใส่ที่อะตอม กลาง เผอิญไม่มีอิเล็กตรอนเหลือแล้วมันหมดแล้วก็ไปขั้นที่ 6 เลย ขั้นที่ 6 ก็คือดึงอิเล็กตรอนจากอะตอมด้านข้างมาใช้ร่วมกับอะตอมกลาง ให้อะตอมกลางครบ 8 ในที่นี้ก็คือตัวโบรอนนะ ซึ่งโบรอนมันมีข้อยกเว้นว่ามันจะไม่ครบ 8 นะ มันครบได้แค่ 6 เพราะฉะนั้นตอนนี้โบรอนมีแค่ 2 ทำยังไงให้ครบ 6 ล่ะ ก็ต้อง ดึงมาอีก 1 คู่จากไนโตรเจน ซึ่งพอดึงมาอีกหนึ่งคู่ถามว่าโบรอนครบไม่ครบโบรอนก็จะมีอย่างนี้ถูกไหมคะ ถามว่าครบไม่ครบ โบรอนก็ยังเป็นแค่ C ไม่ครบนะคะก็คือยังไม่ครบทำยังไงอีกก็ดึงมาอีกหนึ่งคู่ค่ะดึงมาอีกหนึ่งคู่ มาใช้ร่วมกับอะตอมโบรอนนะคะโครงสร้างที่ได้ก็จะเป็น B ก็มีอิเล็กตรอนทั้งหมด3คู่แล้วก็ N มีอิเล็กตรอนเป็นแบบนี้เราก็มาเช็คอีกครั้งหนึ่งสิคะว่าไนโตรเจนครบ8หรือยังเป็นไปตามกฎออกเตตครบแล้ว6 2 4 6นะ2 4 6นะคะ6อิเล็กตรอนครูเขียนใหม่นะ6อิเล็กตรอน แล้วก็ส่วนไนโตรเจน7ไนโตรเจนนะ8ครบ8แต่โบรอนถามโบรอนครบ6หรือยังโบรอนก็ครบแล้วนะคะโบรอนก็ครบแล้ว เพราะฉะนั้นสูตรโครงสร้างของลิวอิสของตัวโบรอนไนไตรก็จะเป็น B 1 2 3 N เป็นแบบนี้ นะคะ